โซนไหนโซนไหน ปลาโถ ปลาค่อใหญ่เนาะ ฟังเจือด ฟังเจือด <laughs> ดูจุดละ
เอาหม้อนึงไปพุ้น หม้อนึงเอาขังปลาไว้ เอาคนไม้ใส่เนี่ย ไป
อ๋อ ปลาค่อใหญ่
ตัวลง
ใช่ มันนะ จังไหนเป็นข่าวอยู่ฝั่งไทย โอ้ หมอนี่ลง
สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวสอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ วันนี้สิพาพี่น้องมาดูดปลาเนาะ ดูดปลาหนองธรรมชาติอยู่นาทาม พี้แหละ อยู่ทางเมืองหนองบก แขวงคำม่วนพี่น้อง วันนี้ก็เป็นมื้อวันพักวันผ่อนเนาะ มากินข้าวป่า กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นามา บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาสุดยอดเลย มากับครอบครัวมื้อนี้ กับญาติพี่น้อง เอาหมากกะทันมากิน หมากกะทัน หนองปลาอยู่ในป่าพี่น้อง เข้าไปเบิ่งอยู่ในป่าเนาะ อยู่ในป่า หนองนาทาม หนองธรรมชาติ มาดูดแต่เช้าแล้วพี่น้อง ใส่รถเครื่อง ใส่รถไถมาเนาะนี่ เครื่องอยู่ของกินนี่ สัมภาระ อยู่ในป่า แห้งแล้วบ่ โอ้ บรรยากาศคักขนาดเลยดิ
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
ว่าเขาจะเอารีโวหมดเหรอพี่
เออ มาฮอดพี้แล้ว โอ้ มีเปลพร้อม มีเปลนอนพร้อมนี่ คักขนาด ปีหนึ่งดูดเทื่อหนึ่ง นี่เลย โอ้ น้ำยังบ่ทันแห้ง น้ำหลายขนาด ว้า สุดยอดเลย เอารถไถเนาะ ใส่รถไถดูดพี่น้องมา น้ำหลายแท้ หนองใหญ่พอสมควรเนาะ มาลุ้นนำกันว่าสิมีปลาค่อใหญ่บ่ บรรยากาศในรอบ 1 ปีเนาะ กินข้าวป่า ถ้าเบิ่งปลาค่อใหญ่ว่าสิมีปลาค่อใหญ่บ่เนาะ มาดูดแต่ละปีก็พอได้กินอยู่ บางปีได้หลาย บางปีก็บ่ได้หลาย อ้ายเขยกำลังหาฟืนอยู่เนาะ กำลังหาฟืนมาดังไฟ เตรียมสิปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ในป่านาทามเนาะ โอ้โห โคตรดีเลย ว้าว มีซูเปอร์แมนอีก ซูเปอร์แมนมานอนอยู่นี่ ใช่ซูเปอร์แมนฮะ คุณตาแมนบะ โอ้ มีสองหนองเนาะ นี่อีกหนองหนึ่ง บ่ได้ดูด หนองนี่ก็มีปลาหลายคือกัน
บ่ได้เบิ่งได้ขี้ดิน หยัง
กำลังดังไฟปิ้ง ไฟปิ้งปลาค่อใหญ่นี่
มา มา มาเลย เอาไข่ปิ้งหมกปิ้ง
นอนลง ปลานั่งรถ นอนลง
โอ้ กำลังปิ้งปลาค่อใหญ่เนี่ย โอ้ ปลาจนบ่เห็นเนาะ ใหญ่ขนาดเลย
เก็บมานี่เลยเด้
อ๋อ ตอนนี้บรรดาญาติพี่น้องพากันมาแล้วนี่ เต็มเลยนี่ กะเกียมกินข้าวป่า
เอาก็นั่งอยู่นี่ครับ
มีผู้สาวนำนี่
สาวไว้ดีผม
โอ้ โอ้
สาวบ่ได้หวีผม
มีผู้สาวอีกเลย ไปเบิ่งน้ำก่อนเนาะ น้ำแห้งแล้วบ่ ใกล้จะได้งมละปลา โอ้ จักดับอยู่ สายพานมันยาน โอ้ เป็นจั่งใดจักเฮานี่ สิแห้งอยู่บ่มื้อนี้ โอ้ย ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้สิแห้งแล้ว โอ้ แฮง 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 แฮง
เดี๋ยว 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 โอ้ย
อุ้ย อุ้ย ออกไปเลยไหม บ่ได้ หมดแฮง หมดแฮงแล้ว แฮงนำเบียร์
โอ้ กระบอกเขา เข้าในเลย
โอ้ มืออาชีพ แห้งหนองสิแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย สิแห้งแล้วเนี่ย ปลาลุ้นปลาค่อใหญ่นำกัน ปลาเต้นหลายขนาดนั้น ปลาซิวหลายอีหลี โอ้ น้ำเริ่มแห้งแล้วบัดนี้ โอ้ ปลาหลายขนาด ปลาซิว ปลากระเดิด ปลาสะแงง โอ้ ยุ่ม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 พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่เก็บก็ได้เนาะ มีอยู่บ่ปลาค่อเนาะ เว้นปลาค่อ มีแต่ปลาขาวเนาะ ปลาซิว โอ้ อ๋อ โธ่ หลายขนาดเลย ปลาค่อน่าจะอยู่คุ้มนี่แหละเนาะ มาได้ มาได้ โอ้
เอาแท้
หลายดิ
โอ้ โอ้ เอาปลาเนี่ย ให้เขาเลี้ยง
แถวโคนไม้นี่เต็มเลยนี่
เนี่ย
นี่มาเอานี่ นี่ นี่
เอาที่ซอสเอาก็ได้ปลาเนี่ย เอาที่ไหนปลา
โอ้ย เอาปลานี่นะ
ปลาค่อใหญ่ได้บ่ตั้ม
โอ้
เข้ามา ไล่ ไล่ อ้อมเข้ามา อ้อมเข้ามาเด้อ
มึงเนาะ พี่
เอาบ่ได้ลงได้
โอ้ย เก็บปลา
ปลานี่บ่ต้องเก็บ มันดิ้นขึ้นเอง อันนี้กำลังไล่น้ำอยู่นะเนี่ย แกงอีกวันนึงมันแห้งเลยนะเนี่ย
ปลาค่อใหญ่ไปรีอยู่ใส่เนาะ
ดมมาแล้ว ว้าวแล้ว ที่ได้อัน โอ้ ถุย บักน้อยเอาน้ำคุยน้อยเด้อ เก็บหอยเด้ เอาคุหั้นนะ ใส่ดาหั้นนะ แล้วหอยมันไปเบิดได้แบบนี้ฮะ ช่วย
มันสิไปหอย
ขึ้นโคกเขาได้หอยนะ มันมาเก็บได้ ในเข้าป่าเขา
เอามันมา
เก็บหอยบ่
มันอยากมาก็
หอยจูบ
บ่มา บ่มา เนี่ย
เก็บเอาเด้อ
ปลาซิวดิ ปลาตัว
น้องมาอ่านนะ เออ ปลาคอนนะ ตาบอด
โอ้ ปลาตัวแยงเด้อพี่น้อง
เออ ปากเด้อ ก็ยังให้เขาแล้วนี่
เหล้าเยอะบ่ยัก ปลาสะแยงซิดนี่เหล้างับใส่จอกนั่งรถ
ให้แล้ว ให้แล้ว
ดีจับปลา
เดี๋ยว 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 จะน้อยไปเอา
ปลากดเด้อ
ปลาคอใหญ่ จับโซ่เลย
บ่ได้ดอกเจ้าน่ะ หลุดมือรถ โอ้ย อย่าไปขึ้น
ไป ไอ้สาย โว้ เอาละแม่
บ่คือ เอาเบิ่ง จับไปหาเลย
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
โอ้ย จับเอาปลาเข้ามา
โอ้โห
นี่ เน่งจะจับปลา
สิได้จับอยู่ไส โอ้ ของหมอตามง่ายๆ โห จับโซ่เลย จับโซ่เลย
โอ้โห
โอ้ ไปเรียกแค่ จับแขนโห
เอาปลานี่ใส่หม้อนี่ มันสิตาย ตาย
ได้ปลาคอใหญ่แล้วบัดนี้ ใส่ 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 อ๋อ ตัวใหญ่ขนาด
จับโซ่บ่
โชว์ดีกว่า ปลาคอใหญ่กะ
ตั้ม มาอยู่ ปล่อยขึ้นบกทำไม โอ้ มึงจะไปฆ่ามันตั้ม ไปหักคอเลย
ลงบ่ครับ
เตรียมเหล้าไว้อยู่นี่นะ
ผู้บ่าวน้อยมานำ ลงบ่ ลงไปยัง งมปลาเลย
สองมือ
กวาดปลาซิวอยู่เนาะ กำลังกวาดเอาปลาซิว เสียดาย เอาไปก้อย ปลาซิวหลายอีหลี ปลาซิวกับปลาขะแยงเนาะ ปลาสะแงง
ตั้มพุ่นนะ หรือว่าคากมันเนาะ คาก
โซ่หน่อย โซ่หน่อย ปลาโธ่ ปลาคอใหญ่เนาะ ได้ทั้งปลาคอใหญ่ทั้งเอี้ยน
ปลาน้อยบ่นี่ฮะ
เออ โอ้ เพิ่งได้เกือบออกได้ไหม
ไล่พี่ก่อน ไล่พี่ก่อน
ไล่ฝั่งลงไปไป ย่านปลาน้อยตายวะ
ฟังเจือด ฟังเจือด <laughs> ดูจนน้ำสีแห้งแล้วบัดนี้ คัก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  เอาฟังเชือด โอ้ โอ้ ดู ดูครับสิ ไปเยี่ยวเอาอย่างวันนี้ โอ้ย หัวเด้เนาะ
หม้อนึงไปพุ้น หม้อนึงเอาขังปลาไว้
เออ พอ พอ พอตัวนี้ลงมานี่ คอยสิมาใส่นี่ จะใส่เอากระจับ
เสียบไง
กูสิจับเองดอก
เอาคนไม้ใส่นี่ ไป
อ๋อ ปลาค่อใหญ่
ตัวลง
ตู้ใดก็ได้ล่ะ น้ำมันข้าวขุ่น เพื่อในเมื่อมันก็ตายเลย
มึงจะใส่น้ำหลายๆ
กับประเทศล่างอีกแล้ว กับตัวเองโยนเหาะคอยก็นักแล้ววะ
เพื่อที่ใส่น้ำจนว่าแบบสั่งน่ะ โอ้
ตัวเองเป็นผู้วันโยนน้ำเนาะ เออ หั่น
ปลาบ่หลายปานใดเนาะ มีแต่ปลาซิว ปลาขาว ปลาสะแงงเนาะ ปลาค่อใหญ่บ่หลายปานใด
เลย อยู่นั่นแหละ สบายนี่ ปกไปทานี่ นี่ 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 นี่
ได้แล้วบ่ จับโซ่ได้ไหม โอ้ ปลาค่อน้อย
เอา ใส่นี่ก็เลยตายแล้ว
ได้ปลาค่อน้อย
ตัวนี้แหละลงเมื่อกี้
บ่ ตัวนึงข้างหลังเจ้าตีมาป๊าบนี่เลย
เลิกตัวนั้น ลงตัวนั้นแหละ ฮะ
โอ้ ได้ปลาหลายขนาดเลยเด้
เขาเอากระแป้งมาเลยโทรเอาแต่อันนี้ใส่ถุงมือ ขังน้ำหลัง
ปลาซอยโดนหักได้ซ้ำนี่บ่
มีดบ่เข้า
เลือกเอาโตมาใส่หน่อยว่าแล้วเคาะทิ่ม
มีดบ่เข้านะพวก
มาแล้วฮะ ตัวนี้ก็ปลาเข็ง
ปลาขาว ปลาซิว ปลาเข็ง
ที่ 16 เนี่ย
โธ่ กำลังจะกินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย นี่
มา มา
บิดไปแล้วนะ ใช้มีดนะ
ปิ้งปลา แจ่วมะกอก อู้ สุดยอดเลย
ให้มันกลุ่มเมียนะ
มา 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 ตามแม่บังฮงค่ะ
บ่วงนี่ มุ้ยเหรอ
หิวข้าว หิวข้าว
มุ้ยบ่วงเหรอ มุ้ยบ่วงนี่แหละ
นี่ก็เว้าแบบตลกตลกนี่
อ๋อ ตลกก็ได้ ซ้ำนี่แหละ
ใส่ผักหอมอีกด้วย
บ่เป็นคนตลกเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง ปลาขาวหำยาวบ่
โอ้ย แบบธรรมชาติเลยเนาะ ผู้ บ่มีซอยอีก คักๆๆ อยากนอนเมื่อกี้นี่ เกือบหลับ
ผักหอมบัวได้ไหม ผักหอมบัว
มันมีบ่อนหลับ
เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ เอาเอ๊ะ มาหานี่ก็เย็นก็ย่านแต่หมด
น้ำสไปร์มาดู
สไปร์ผสม
กินข้าว กินข้าว
มันผสม
ปิ้งปลา ปลาสดๆ ดิ
สไปเบิร์ด
เอาทุกตายปลาตายเลย
ปลาสดๆจากหนอง
น้องยัง
หนองนี่แหละบอนดูดนี่แหละ อ๋อคนเจียวอะ
เอาปลามาหาแม่ นั่งอยู่ไงเอ้ย
พริกเป๊ะ มาเด้อหนูเด้อ
โอ้ย ดิโอ้ยหลาย
ออกจากอันหากระเทียมจบไหม
เอาได้ยังมา
สิได้บ่แลเขาคือฮื้อไม่เลย
จำได้ว่ามาทันจะเบิ่งเป็นเบียร์ตัวนึงยังไม่ได้
โอ้ พุ่นละ โค้งไปพุ่นแล้วโยกปล่อย ยางมาเอ้ย
มีผักกระโดนนะผักกระโดนพร้อมนะ โอ้
กินมักเพียวๆบ่
บ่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 
ของดีเลย
กำลังปิ้งปลาค่อใหญ่
มาปลาคอเลย
เล่น
เออ
เทียทานมาใส่เป็นโก
ปิ้งไปนำกินไปนำ
ไอติ
ได้ฮะแต่โดนเลย
ทำได้ไปเบิ้งนี่
ปิ้งปลาค่อใหญ่นะ
นั่งยุนนี่
อ๋อ
ไหลลงค่ะ
มาแบบนี้จัดเห็นหน้าลงโอ้ลงไปปั๊บอ้าวไปใส่หมด
ทำได้วะ
ทางมึงกันด้วย ใช่มันนะจังไหนเป็นข้าวอยู่ฝั่งไทยโอ้หมอนี่ลง <laughs> โซนออนทัวร์
ตายเลยเสียแล้ว
บ่ได้เป็นอันทัวร์แล้วมาสอนชาแนล
นี่พริกปลาคอเนี่ย
แบบโอ้เอาของที่นี่มาแล้ว
มามันวนขึ้นขี่ม้ามันตัวมาอยู่หน้าเจ้าเลยบอกโอ้มันขึ้นได้ป่ะ
ลูกนักเลง ลูกมาเฟีย
มันเฮ็ดยังลงมาให้มันยังยาเท่าด้ามันให้ก้อน
ข้าวก็จกงะละจกขึ้น
มีสองกลุ่มเนาะนี่กลุ่มผู้สาวกำลังกินข้าวนะ
มาเด้อมาเด้อ
กินปิ้งปลาคอใหญ่
ตาหนอง
โอ้ย
โอ้ยผู้ว่าวก็ดี
เข้าไปทางหนึ่ง
นักข่าวก็เป็นโรคเพราะว่า
แซ่บอยู่บ่กินปิ้งปลาคอนี่
ได้เอาโทรศัพท์อันมาดูแม่หน่วยอยู่นอกแม่อะไรขอบขาวๆเออ
จะไว้สักคนโทรมา
อ๋อปลาคอใหญ่นะ